จักรเจียระไนพลอยมีอยู่หลายแบบ ส่วนที่ผมทำอยู่ ผมทำเฉพาะแบบนี้นะครับ เดือยล่าง เดือยบน หน้าจักร ตัวนี้คือจักรเหล็ก เป็นเหล็กทั้งแผ่น ตัวนี้คือจักรทองแดง เขาเรียกจักรทองแดงสองสี แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งคือจักรทองแดงล้วนๆ นี่ช่องเหล็ก นี่ช่องทองแดง การใช้งาน ประกอบขึ้นโต๊ะอย่างนี้ เดือยบน เดือยล่าง สายพาน มอเตอร์ดึง ให้หมุน ทำงาน เหล็กคือช่องกัด กัดให้เป็นเหลี่ยม เงาคือช่องทองแดง เศกรุ่งเรือง รับขัดจักร เจียระไนพลอย สวัสดีครับ